โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า วันนี้เฮา <laughs> มาถึงอิตาลีตั้งแต่เมื่อคืนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หมายถึงว่ามา ตอนนี้เฮาก็ยังพักอยู่โรงแรม ไอ ฮิลตันอยู่ที่มิลานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฮิลตันอยู่ที่มาเพนซามิลาน เดี๋ยวอันนี้ก็ เนี่ย ฮิลตันเนาะ ชื่อฮิลตัน
You're awake.
Morning. ชื่อโรงแรมฮิลตัน ส่วนมากสิเป็นโรงแรม worldwide ที่แบบว่า คนทั่วโลกเขาจะไปพักกันเนาะค่ะพี่น้อง เขาจะรู้จักกัน เพราะว่า เป็นโรงแรม ที่แบบว่าคนทั่วโลกเขาจะฮู้ เขาจะมาพักเนาะ ไปประเทศใดก็จะมีหมดนี่เนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ อันสิว่าให้ฟัง ว่าหมู่อันขี่ เครื่องบินจากสุวรรณภูมิมาฮอดโดฮาแม่นบ่ค่ะพี่น้อง 7 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง แล้ว ก็มาพักอยู่โดฮา 3 ชั่วโมง แต่ว่า 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงน่ะ มันบ่ได้ 3 ชั่วโมง <laughs> เพราะว่าเครื่อง เวลาเฮาบินมาจากกรุงเทพฯมาฮอดโดฮากาตาร์กะ อากาศดีปกติบ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ เฮามาสายการบิน กาตาร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ พอเฮา พัก 3 ชั่วโมงแล้วก็ เครื่องบินมันดีเลย์เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเกิดการแบบว่า ฝนตกแฮง แล้วก็ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้อง แล้วก็มีแบบว่า ฟ้าผ่านำค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้คือ 7 โมงเช้าของอิตาลีเนาะ เพราะว่า เมื่อคืน สรุปแล้วแทนที่เฮาจะมาฮอด 3 ทุ่มแม่นบ่ เฮามาฮอด ฮอดอยู่สนามบิน 3 ทุ่ม เฮาก็มาฮอดสนามบิน หมายถึงว่ามาฮอดโรงแรม 3 ทุ่มกว่า แต่สรุปแล้วเฮามาฮอดโรงแรม 5 ทุ่มกว่า บัดนี้ คือแบบมาฮอดก็อาบน้ำพากันนอนเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเหนื่อยแฮงเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ท่าโดนที่เครื่องบินมันช้า สนามบิน อยู่สนามบินกาตาร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปอาบน้ำนอน นี่ตื่นขึ้นมา7 โมงเช้ากะ อันนี้บ่ทันฮอดบ้านปู่บ้านย่าเนาะฮอด7 โมงเช้าเราก็จะไปกิน เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็เช็คเอาท์ออกแล้วก็เราต้อง <laughs> นั่งรถจากโรงแรมน่ะรถรับส่งโรงแรมไป กลับไปที่สนามบินเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เราก็จะไปรถไฟจากสนามบินไปรถไฟ อยู่ที่สถานีมิลานเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ต่อจากสถานีมิลานน่ะรถไฟ ไปที่บ้านปู่บ้านย่าแล้วก็พ่อจะมารับอยู่หั้น อีกประมาณ จากที่บางพ่อมารับก็คือว่า อีก ประมาณ15 นาทีค่อยสิฮอดเนาะค่ะ <laughs> คือว่าง่ายๆ คือว่าบ่ได้ฮอดเรือนง่ายนะคะ บ่ได้ฮอดบ้านง่ายเพราะว่า เรามาถึงอิตาลีมันก็5 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ก็เลยต้องนอนโรงแรมกันก่อนแท้จริงเราก็จองโรงแรมอยู่แล้วเพราะว่ามาถึง3 ทุ่มกว่าเราก็จะพักอยู่นี่ก่อนมื้ออื่นจั่งค่อยสิไปต่อ แบบว่า มันดึกแล้วมันก็เหนื่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันจะเอา แต่จริงอันเฮ็ดวิดีโออันมาฮอดน่ะอันเหนื่อยอยู่แต่ว่าอันเฮ็ดวิดีโอของห้องของโรงแรมให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ห้องก็ เฮามาพักสองเทื่อแล้วเนาะโอเคสะอาดแล้วก็อาหารก็ คือได้ระดับมาตรฐานนะเนาะ แล้วก็ อาหารเช้าก็หลายหลายอย่างให้เลือกเนาะ รอบก่อนน่ะเฮามา หน้าโล แฟนบอกว่าจ่ายที่180เหรียญเนาะ180ยูโรแต่ว่ารอบนี้แฟนจ่าย200ยูโรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อคืนเนาะค่ะแล้วก็มีอาหารเช้านำ นะ ดูสภาพ <laughs> เหนื่อยอีหลีค่ะพี่น้องเพื่อสิฮอด <laughs> ไอ้ เดี๋ยวก็อันก็บ่ค่อยได้ถ่ายใน อัน ในเครื่องนะอันก็ถ่ายแหน่สักนิดสักหน่อยเนาะคนอาจจะสงสัยว่าเวลา ตอนเฮา บัดนี้เฮามาฮอดโดฮากาตาร์แล้วแม่นบ่คะเฮาก็ใช้หลังจากนั้นเฮาก็ใช้เวลาบินอีก6 ชั่วโมงกว่าๆเนาะคะเฮาจะถึง มาเพนซามิลานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลายคนอาจจะถามว่าอาจจะสงสัยคนที่บ่เคยขึ้นเครื่องบินนะว่า ถ้าเฮานั่งเครื่องไกลๆเขาจะเฮ็ดหยังบนเครื่องเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากเขาก็จะ เล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลงแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าบางคนเขาก็จะหลับ แต่ว่าอันขึ้นเครื่องยามใดอันก็จะนอนบ่หลับ อันจะ คันบ่ฟังเพลงก็ดูหนัง เพราะว่าในเครื่องบินมันก็จะมีหนัง มีเพลงให้เบิ่งในที่นั่งของไผของมันเนาะค่ะ มีจอโทรทัศน์น้อยๆแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เราก็สามารถเบิ่งหนัง หรือว่าฟังเพลงแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ถ้าอันนั่ง 6-7 ชั่วโมง แล้วก็พักเครื่อง แล้วต่อเครื่อง อาจจะเบิ่งหนังประมาณสองสามเรื่องแบบนี้ อาจจะพัก แล้วก็พักสายตาประมาณ 10 นาทีแบบนี้นะคะ ว่าปกติอยู่บนเครื่องก็นอนบ่เคยหลับอยู่แล้วเนาะค่ะ กาตาร์ก็ดีเนาะ ส่วนมากเราบินกาตาร์ดู๋ เพราะว่าดีซุอย่างเนาะ เพราะว่าอาหารก็อร่อยแบบนี้ ถ้าเรานั่ง 7 ชั่วโมง แล้วก็ปกติเขาก็เสิร์ฟสองครั้งเนาะ เป็นอาหารรอบหนัก แล้วก็อาหารกินเล่นแบบนี้ แล้วก็ 6 ชั่วโมงก็เสิร์ฟสองครั้ง อาหารหนัก แล้วก็อาหารแบบกินเล่นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็คือสายการบินทั่วไปล่ะ บัดนี้เมื่อคืนน่ะ อันจะว่าให้ฟัง ตอนอันบินมาจากกาตาร์แม่นบ่ 6 ชั่วโมงกว่าถึงสนาม ถึงมาเปนซา ระยะทางที่อันบินอยู่ก่อนจะฮอดแค่ว่า 2 ชั่วโมงแม่นบ่คะพี่น้อง อันเจ็บท้องกะทันหันค่ะ บัดนี้อันก็เลยบอกให้พ่อใหญ่นิกไป นั่งคุยกัน เบิ่งห้องนำก่อน สภาพห้อง สภาพห้อง อันเอาของออก หอมหอมอันมันขึ้นอันนั้น ขึ้นรา แต่จริงอันก็ถ่ายวิดีโอห้องอยู่ อันน่ะ เจ็บท้องแม่นบ่คะ อันก็เลยบอกให้พ่อใหญ่นิกอะ นั่งไปบอกพนักงานต้อนรับ ปุ้นข้างนอกค่ะพี่น้อง หนาวแฮงค่ะ มีแต่หมอก อันบอกพนักงานตอน ไปบอกพนักงานต้อนรับ ให้พ่อใหญ่นิกบอกพนักงานต้อนรับว่า โอ้ หนาวแฮงอีหลี พุ้นเด้อ มีแต่หมอก โอ้ย จักองศาบ่ฮู้ เสื้อแขนยาวก็มีน้อยๆเด้อ เพราะว่าเอาเสื้อผ้าแขนยาวไว้อิตาลีหมด อันก็เลยบอก บอกพ่อใหญ่นี่นั่นไป มันบรรยากาศพี่น้อง อาจจะแนมบ่ค่อยเห็นเนาะกระจกมันสะท้อน นะสะท้อนไปหาฝั่งพุ่น หิมะบ่ทันตก แต่ว่าหนาว <laughs> อันก็เลยบอกให้พ่อใหญ่นี่ก็ไปบอกพนักงานว่า ฉันเจ็บท้องเนาะค่ะพี่น้อง พนักงานก็เลยมาหาอันแต่กับพนักงานก็ว่า อันถาพ่อใหญ่นี่ก่อนเราอาบน้ำอันสิได้ไปอาบน้ำก่อน พนักงานก็เลยว่า เธอเจ็บท้องจังใด เธอท้องบ่หรือว่าเธอเป็นหยัง จังใดแบบนี้ อันก็เลยว่า อันเจ็บท้อง วันฉันกินข้าวผิดเวลา <laughs> บัดนี้เรากินข้าวหลายแม่นบ่คะพี่น้องแล้วเราก็นั่ง คือแบบมันก็คล้ายๆแบบว่ามันดันท้องขึ้นแบบนี้นะมันเจ็บแรงว่าเจ็บตุ๊บๆๆๆๆๆเดี๋ยวระวังนี่ เราสิต้มชา มีชากาแฟให้เนาะค่ะในห้อง แต่ก็อาจจะบ่ต้มเนาะเดี๋ยวอาบน้ำแล้วไปกินข้างนอกกันดีกว่า อันนี้น้ำเปล่านะคะ อิตาลี อันก็เลย พนักงานเขามาเนาะก็คุยกันภาษาอังกฤษเนาะโดนเติบมันก็ถามว่าเธอเจ็บท้องจังไดเจ็บหม้องทั้งกลางทั้งข้างทั้งทางซ้ายข้างขวาหรือว่าขึ้นหรือว่าทั้งล่างแบบนี้พนักงานผู้หญิงเนาะว่าเขาก็เว้าเพราะแหละคุยกันภาษาอังกฤษอยู่ <laughs> ประมาณ10 นาที เพื่อสิได้ยาค่ะพี่น้อง เพื่อสิได้สรุปกันว่าจั่งใดเอาไปเอามาพนักงานเขาก็เลยถามอยู่กาตาร์สายการบินกาตาร์เนาะค่ะ เขาก็เลยถามว่า แซ่บน้ำอิตาลี <laughs> อยู่โรงแรมเนาะน้ำเพิ่นน้ำเปล่า เขาก็เลยถามว่า จั่งซั้นจั่งซี้อิหยังหลายอย่างเนาะเพื่อเขาสิ หรือว่าคันเธอบ่ไหวก็จะให้พบหมอ <laughs> จะให้หมอ พบหมอเพราะว่าสายการบินแต่ละสายการบินก็จะมีเตรียมหมอเขาจะมีหมอมีหยังเรียบร้อยเนาะ ก็เลยว่าฉันไหวอยู่แต่ว่าฉันอยากได้ยากินฉันเจ็บท้อง บัดเอาไปเอามาเขาก็เลยคุยกันก็เลยถามว่าเธอเป็นคนไทยแม่นบ่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็เลยว่าเออฉันเป็นคนไทยหน้าตาก็คือคนจีนคนจีนค่ะเป็นน้องพนักงานต้อนรับอยู่บนเครื่องบินน่ะแม่นบ่ แม่นๆพี่เป็นคนไทย บัดนี้ก็เลยคุยภาษาไทยนำกันค่ะพี่น้องก็เลยคุยกัน จั่งค่อย ตกลงกันรู้เรื่องก็คุยกันโดนเติบเพราะว่าเขาสิบ่ได้จ่ายยาอิหยังง่ายๆเขาย้านแบบว่า สอบถามอาการแล้วมันแบบ จ่ายยาผิดแบบนี้นะ สรุปแล้วก็ <laughs> กินข้าวหลายเจ็บท้อง ก็บ่ได้กินหลายแรงกินอันกินถ้ากินผิดเวลาแม่นบ่คะพี่น้อง ว่าเราก็สิเปลี่ยนเวลาแล้วก็มันก็ต้องเสิร์ฟผิดเวลาอยู่แล้วแม่นบ่เพราะว่า มันช้ากว่าคล้ายๆเรากินเที่ยงเราก็มากิน6 โมงแลงแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง มันก็เลย กินผิดเวลาเว้าง่ายๆซะแต่ท้องมันก็เลยเจ็บ สรุปแล้วก็คือว่า อาจจะเป็นแก๊ส ในกระเพาะอาหารแบบนี้ <laughs> อันก็บ่รู้เนาะ คือแบบบอกหมอบ่ต้องมาพบแต่ว่าน้องเขาก็เอาผลน่ะไปบอกหมอไปคุยกับหมอแล้วก็ มาคุยกันกับเรากลับไปกลับมาแบบนี้ สรุปแล้วชั่วโมงกว่า <laughs> เพื่อสิสรุปสาเหตุได้ เขาก็สุดท้ายก็เอาอะไรที่มันเป็นแก๊สเป็นหยังมาให้กินมาเลยมาเลย can come don't worry
No, darling, I just wanted to ask you something.
Neck gas again I just don't need long time a little bit here. Shh.
Here,
No, here, here.
Here. No.
Put down ฮะ สามีฉันโกนผมนางมาถามว่าหม้องใด หม้องใดอันนั้นแน่นี่นะออกบ่ออก นี่แหละ อันใดเสื้อแขนยาวติดตัวมาตัวเดียวค่ะพี่น้อง เราจะเป็นแจ็คเก็ตหนังตัวหนึ่งเนาะเพราะว่า เสื้อผ้าแขนยาวเราเอาไว้อิตาลีหมดแล้วก็ แต่มันออกไปข้างนอกสิหนาวแรงบ่ สรุปว่า ท้องแบบว่าเรากินแล้วก็ นั่งนั่งหลายแบบนี้เนาะค่ะ มันก็เขาก็เลยให้ อะไรที่แบบว่ามันเป็น bubble มันเป็นแบบ ซ่าๆแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อจะได้คล้ายๆกับลดแก๊สในกระเพาะอะไรแบบนี้เนาะ อันก็บ่เข้าใจคือกัน ก็กินลงก็ไคแหน่บัดนี้มันก็ยังเจ็บอยู่นิดหนึ่งเพราะว่าเป็นไปได้อีกสาเหตุหนึ่งเพราะว่าอันกินแล้วอันบ่ได้เข้าห้องน้ำ แล้วการเดินทางแต่ละเทื่อคืออันจะเข้าบ่เข้าห้องน้ำเนาะค่ะ เหี่ยวอยู่แต่ว่าบ่เข้าห้องน้ำในการถ่ายอะนะ เพราะว่า มันแบบมันบ่คุ้นมันบ่ชินเนาะค่ะ มันต้องถามมาถ่าย คือแบบสุดแล้ว สุดการเดินทางก็คือว่ามาถ่ายอยู่ สนามบินเราก็เลยต้องอดอยู่ห้องพักเนาะอยู่โรงแรมหรือว่าอยู่บ้านแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง คือระยะการเดินทางจะว่าจะฮอดบ้านให้โรงแรมน่ะอันจะอดไว้ตลอด อาจจะเหี่ยวอย่างเดียวเนาะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเรากิน กินกินกินแล้วก็บ่ได้ระบายออก มันก็เลยเจ็บท้องนำเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เจ็บแรงแต่อันเข้าใจอยู่ว่าเวลา การเดินทางจั่งซี้ปกติคันอันกินหลาย เพราะว่า ปกติก็สิกินนิดเดียวบ่กินหลายแรงกินแค่ว่าบ่ให้เจ้าของเหนื่อย แต่คันกินคักกินแน่ก็กินไปอีกเพิ่มอีกนิดเดียวก็ท้องก็สิเจ็บเนาะค่ะกระเพาะน้อยค่ะพี่น้อง กระเพาะน้อยก็คันเรามันต้องกินบ่อยๆกินดุๆเพื่อสิบ่ให้เจ็บกระเพาะเราเนาะค่ะพี่น้องอันเป็นคนกระเพาะน้อยแต่ว่ากินบ่อยกินดุกินจุบกินจิบจั่งค่อยมันสิบ่เจ็บกระเพาะเนาะแต่เวลาเขามาเสิร์ฟเป็นเวลาแบบนี้เราก็กินเป็นเวลาแล้วเราก็กินหลายมันก็เลย ห้องข้างๆอันได้ยินเสียงเขามันมีประตู ประตูหากันเออซ่างนั่นแหละค่ะพี่น้องสรุปแล้วเราก็รอดไปในการเจ็บท้องมาฮอดโรงแรมก็เจ็บท้องอยู่น้อยๆมาฮอดโรงแรมปุ๊บก่อนอื่นเลยอันก็เข้าห้องน้ำเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ของเขาให้กินเล่นในของรอบหลังเนาะตอนแรกเขาก็เสิร์ฟพวกข้าวพวกของหนักกันแหละอันนี้รอบสองเนาะก่อนเราจะลงเครื่องแต่ว่าประมาณชั่วโมงประมาณ2ชั่วโมงบัดนี้เขาเสิร์ฟแต่ว่าฉันกินบ่ได้ฉันเจ็บท้องก็เลยเอามานำเป็นพวกชิปเนาะค่ะพี่น้องมันฝรั่งแล้วก็อะไรเนี่ยคล้ายๆนู่นอะไรนะเขาเรียกข้าวอันนั้นแหมข้าวโพดคั่วโอเคนั่นแหละ สรุปแล้วเราก็ของที่อันนำมาเพราะว่าอันเอามาตั้งแต่วันที่10 16แม่นบ่อันเตรียมของใส่กระเป๋าใส่ถุงยางมัดแบบนี้พอวันที่17เรามาแม่นบ่มาฮอดกรุงเทพวันที่18เราไปเอากระเป๋าไปรอบๆแพ็กแบบว่ากันกระทอกกระแทกแบบนี้บ่ให้กระเป๋ากระแทกหลายแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็มื้อนี้เป็นวันที่19ล่ะตอนเช้าของอิตาลีแต่อาจจะเป็นตอนเที่ยงอยู่เมืองไทยเรา16 16 17 18 19 4มื้อละแต่เราจะถึงบ้านปู่บ้านย่าตอนอาจจะเป็น4โมงแลงเนาะค่ะ4มื้อกว่าเกือบ5มื้อของมันก็เลยแบบของที่อันเอามาพวกหอมกระเทียมแบบนี้อันมัดใส่ถุงไว้มันก็สิออกขึ้นน้ำมีแบบอะไรนะมันเป็นแบบน้ำมันขึ้นคล้ายๆกับแบบว่ามันเนี่ยคือแบบอันมัดหอมมันมัดใส่ถุงไว้แบบนี้แม่นบ่คะมันก็จะเป็นคล้ายๆน้ำ <laughs> มันมีน้ำแบบว่ามันแบบมันบ่ได้ระบายได้หยังหลายเนาะ เดี๋ยวอันสิพาไปเมืองอยู่อัน เวลาเปิดของว่าอันเอาหยังมาแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ให้เมืองอันเดียวค่ะ หอม หอมศรีสะเกษบ้านเฮาโอ เค
No, no, no.
sorry
สวัสดีครับ
โอ้ new husband
Brand new.
นั่งมาเครื่องนำเฮานั่น
Oh.
นั่งมาเครื่องนำเฮาอันนั้นเต็มอีหยังก็มันเอิ้น
Swiss train, darling.
หนวด หนวดบ่เคยโกนคือมาโกน มาโกนอันมื้อนี้ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปหา อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าว หลังจากนั้นเราก็สิ check out ไปเยี่ยวกันแป๊บนึง <laughs> โอเคค่ะพี่น้องพบกันวิดีโอหน้า <laughs> เดี๋ยวอันจะเอาวิดีโอเฮาอยู่ในเครื่องบินน้อยๆอันบ่ค่อยได้ถ่ายคนมันมีอันก็เลยบ่ค่อยถ่ายเนาะ ว่าเฮาเฮ็ดหยังเนี่ยเฮาก็แค่ว่ากินข้าวดูหนังฟังเพลงแบบนี้เนาะก็ถ่ายนิดเดียวเนาะค่ะ บ๊ายบายพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ Another one. Hilton. Hilton Garden Inn in Italy.
Here, this door here. Funny, huh? Another room here.
You have to lock. We also have another <laughs> door there. Choose one.
Choose one. I don't know which one I choose.
Still waiting.
I am Glory.